โอ้โห ทุกคนมาดูนี่ ผมไม่อยากจะเชื่อว่าฝุ่นจะเยอะขนาดนี้ นี่คือฝุ่นทั้งหมดที่ผมดูดออกจากที่นอนของผมนะครับ ซึ่งเยอะมากๆเลยนะ จริงๆ ผมทำความสะอาดบ่อยมากนะ แต่ก็ยังมีครับผม สาเหตุที่ผมได้ฝุ่นเยอะขนาดนี้ก็เพราะมาจากเครื่องดูดฝุ่นเครื่องนี้นะครับ ซึ่งแรงดูดเขาเยอะมากๆเลยนะ เยอะมากกว่าเครื่องทั่วไปที่ผมเคยใช้นะครับ เครื่องนี้ถือว่าสุดมากเลยนะ และเขายังมีแสงอัลตราไวโอเลตในการฆ่าเชื้อด้วยนะทุกคน สำหรับใครที่กำลังเป็นภูมิแพ้หรือตื่นเช้าๆเนี่ยน้ำมูกจะชอบไหลเนี่ยใช้ตัวนี้ก็คือบรรเทาได้และทุเลาลงได้จริงๆครับผม เพราะว่าผมก็เป็นภูมิแพ้เหมือนกัน อาการหลังจากตื่นนอนของผมเนี่ยก็จะเป็นลักษณะจามน้ำมูกไหล ทั้งๆที่ไม่ได้เป็นหวัดเลย ก็มาจากไรฝุ่นนี่แหละครับที่อยู่ตามที่นอนของเรา หลังจากที่ดูดแล้วก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคน และอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนก็คือเครื่องดูดฝุ่นเครื่องนี้เสียงเงียบมากครับผม เวลาดูดฝุ่นหรือทำความสะอาดเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะรบกวนข้างห้องหรือรบกวนข้างบ้าน เสียงเขาเงียบมากครับผมไม่มีปัญหาเลยอันนี้นะ ผมเคยใช้เครื่องดูดฝุ่นมาหลายตัวแต่ตัวเนี้ยก็คือเงียบที่สุดแล้วนะครับและดีมากด้วยนะ ตัวนี้จะเป็นแบบมีสายนะทุกคน ความยาวของสายไฟจากที่ผมวัดดูก็จะประมาณ 4 เมตรนะครับ วันนี้เขาให้สายมายาวพอดีมาก ไม่ต้องกลัวว่าสายจะสั้นจนเกินไปนะครับ ส่วนการทำความสะอาดกรองทั้งหมดก็จะอยู่ตามคลิปเลยนะครับทุกคน ก็จะง่ายๆนะสำหรับการทำความสะอาดนะครับ แต่ตอนที่เราทำความสะอาดตรงเนี้ยเราต้องปิดผ้าปิดจมูกด้วยนะครับ ใส่แมสด้วยนะ บางทีมันอาจจะเข้าจมูกเราได้ และการประกอบก็ประมาณนี้นะครับ ง่ายๆเลยนะ จากนั้นก็นำไปใส่กับเครื่องดูดฝุ่นเหมือนเดิม ไปใส่แล้วก็กดลงไปแค่นี้นะครับ นี่ไงง่ายๆเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องดูดฝุ่นดีๆไปใช้งาน ผมก็อยากจะแนะนำเครื่องดูดฝุ่น DEERMA CM980 ตัวนี้ไว้พิจารณาด้วยนะครับ เพราะของเขาใช้งานดีจริงครับผมดูดฝุ่นแรงมากเลย และสินค้าชิ้นนี้ช่างมอสซอยวัดให้ผ่านจัดไปครับ